ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ นี่จานเด็ดอีกแล้วล่ะค่ะ ไปดูคืออะไรแต่กว่าจะได้แบบนี้โอ้มีก็เกือบหักอีกนะเนี่ย <laughs> เหนียวมากเลยเป็ดเนี่ย เราจะทำเป็ดผัดเผ็ดนะ แต่เราจะเอาไปต้มเหรอเขาเรียกต้มหรือตุ๋นให้มันนิ่มก่อนอะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นใบมะกรูดกับข่าใส่เข้าไป ใส่น้ำลงไปจ้ะ ปิดฝาเนาะ เดี๋ยวตุ๋น อันนี้ระหว่างที่รอเป็ดอยู่ ก็จะทำอะไรดีอ่ะ อันเนี้ย ทีแรกนึกว่าข้าวผัดหรืออันนี้ว่าจะลาบดีกว่า ลาบทูน่าให้ลูกๆเนาะ ซื้อมาแค่ชิ้นเดียว วันก่อนซื้อมาตวงหมดไปละ ลาบทูน่าจ้ะ ลาบง่ายๆแหละสไตล์เรา รอเป็ดรอทูน่าก็อันนี้ข้าวแยสมินมันหมดเนาะก็เลยใช้ข้าวของอาหรับเนาะมาทำจะให้ดูนี่ อันนี้คือพริกแกงส้มน้องส่งมาให้จากทางใต้เนาะดูมาจากหาดใหญ่เนาะตลาดกิมหยง <laughs> น้องชอบบอกตลาดกิมหยงอะไรเงี้ย อันนี้เป็นพริกแกงเผ็ดของเราก็มีแต่มันหมดแล้วนะเหลือนี้ดึงเห็นไหมข้างในอันเนี้ยว่าจะใส่อันเนี้ย อันนี้พริกแกงที่เขาทำเป็นลูกๆดีมากเลยนะดูเพิ่งเคยเห็นเอาจริงๆคือเพิ่งเคยเห็นแหละ เพราะว่าที่บ้านอะแถวบ้านเขาก็จะใส่ตะกร้าเออไม่ใช่ <laughs> พูดผิดเขาก็จะใส่แบบเป็นเขาเรียกอะไรกะละมังเหรอกะละมังใหญ่ๆแล้วก็ตักเอาอย่างเงี้ยตักเอาอะเออไม่ใช่ปั้นเป็นก้อนๆไว้แบบนี้เนาะอันนี้ดีอะคือแบบปั้นเป็นก้อนแล้วแบบเหมือนใครอยากได้แบบเผ็ดเผ็ดประมาณไหนอะไรประมาณนี้เนาะนี่เป็นพริกแกงเผ็ดแต่เขาเป็นเหมือนสีเขียวๆนะดูพริกแกงส้มก็สีส้มนั่นแหละ <laughs> ไม่มีอะไรพูดเฉยๆคือพริกแกงเผ็ดคือเหมือนพริกแกงเขียวหวานไงเดี๋ยวจะลองใช้สักก้อนหนึ่งผัดเผ็ดเป็ดมาชม อันนี้ก็ต้มไปสักพักเนาะนี่จ้ะพอเราตุ๋นเนาะตุ๋นต้มให้มันเปื่อยหน่อยมันจะได้ไม่เหนียวคิดว่านะ <laughs> คิดว่าโอเคไปผัดกันจ้ะเทใส่ถ้วยไว้ นี่ประมาณนี้น่ากินเนาะ กระดูกชิ้นเบ้อเร่อเลยบอกน่ากิน <laughs> โอเค ไปผัดกันจ้ะ มาจ้ะ เริ่มผัดเนาะ ใส่น้ำมันนิดหน่อยพอจ้ะ อันนี้พริกแกง ใส่ไปก้อนหนึ่ง ไม่รู้แหละว่ารสชาติเป็นไง แต่คิดว่ากลัวเผ็ดไง เรื่องของเรื่องเนาะ เพราะว่าเป็นพริกแกงจากแดนไกล เกี่ยวกันไหม <laughs> โอเค ใส่นี้ไปด้วย ขนาดกลัวเผ็ดนะเนี่ย ใส่พริกแกงสีแดงลงไปหน่อยนึง อันนี้น่าจะเป็นสีเหลืองๆ พริกแกงทางใต้เนาะ น่าจะหอมๆ เหลืองๆ นี่ โอเค ผัดให้หอมก่อนจ้ะ จ้ะ เราจะใส่เป็ดลงไปเลยจ้ะ ว้าว ดูน้ำแกงสวย นึกได้แล้วว่าลืมอะไร เดี๋ยวจะไปหั่นอันนั้นก่อน กระชาย ปรุงรสเนาะ เมื่อกี้ชิมแล้วก็เผ็ดดีค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลไปนิดนึง พริกแกงเขาก็จะมีรสชาตินิดๆ แล้วแหละ แต่ว่าเราจะเพิ่ม ปรุงเพิ่มเนาะ ใส่ผงปรุงรสนิดนึงค่ะ แล้วอันนี้ก็เป็นใบมะกรูดจ้ะ พริกชี้ฟ้าจ้ะ อันนี้ขาดไม่ได้เลย เพิ่งหั่นไปเมื่อกี้ กระชาย เห็นที่หยุดไปอะ นึกชื่อ นี่ น่ากินอะ ถ้าภาคกลาง ภาคกลางก็จะเผ็ด เอ้ย ไม่ใช่ ก็จะแดงเนาะ แดงแบบสีแดงๆ อันนี้น้ำพริกแกงนะ เป็นทางใต้เนาะ เราบอกไปหลายทีแล้ว เผื่อใครไม่ได้มาตอนแรก <laughs> แบบ เอ๊ะ ทำยังไง เลื่อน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 อะไรประมาณนี้ ไม่ใช่อะไรเนี่ย เมาส์แตก ชิมรสก่อนนะ จะบอกว่า เลิศอะ อร่อย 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 สีสวยนะ น่ากิน น่ากิน ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ مع السلامة บ๊ายบาย ขอบคุณน้องด้านะคะ สำหรับพริกแกงทางใต้เนาะ ขอบคุณมากจ้ะ ไปจ้ะ กินข้าวกัน น่ากินมากๆ ชิมแล้วว่ามันอร่อย อร่อยจริง บิสมิลลาห์